ไหว
แหมมาคุยต่อโมเสียด้วยเอาเรื่องมวยขึ้นมากล่าว
โอ้จะอ้วกไอ้เหี้ย
การกีฬาสมัย
อะ
โอ้ยหวาน
นี้ฉันรู้ดีเคยดู
สมแล้วเป็นนักสู้ฉันจะได้รู้เรื่องราว
โอ้ยจะอ้วก
อันลำตัด
อะ
โอ้หวาน
ประชันก็เหมือนกันกระชกมวย
เฮ้ยวันนี้มาถึงข่าวเราด้วยไม่จะเอามวยรุ่นเก่าวะ
จะอ้วก
แกก็เก่าเราก็เก่าวันรุ่นราวคราวในสุด
ฉันเคยชกมาครั้งสวนสนุกไม่เคยจะถูกน็อกเอาท์
เสียงหวานมาก
อันรุ่นราวคราวฉันนั่นอยู่ในขั้นมิดเดิลเวท
แหมวันนี้ยืนขึ้น stage ต้องปล่อยที่เด็ดให้สะเดา
ถามจริงเหอะถามจริงๆเหอะอย่าโกรธนะ
เออ
ตอแหลลงตับหรืออะไร โอ้โห ดิ้นแพับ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 
อันนี้ อันนี้เราไม่โกรธช่วยลงเฟซให้ด้วยนะคะ ว่าต้นมันว่าฉันตอแหลลงตับเผื่อลูกฉันเปิดเจอจะได้ไปกระทืบปากมันที่บ้านค่ะ ไอ้ที่มันอยู่คณะพี่มันไม่ได้ก็ปากเหี้ยอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวกูกลับบ้านกูบล็อกบล็อกเฟซแม่งแล้วไม่เห็นกูเลยเออ
จะปิดบังอะไรใครไม่ได้เลย
บล็อก
แม่งลงตลอด
พี่ทิกสู้ไม่ได้แม่งจะเอาลูกมากระทืบดูสิเออคนพันนี้นะราคามึงรีบตายรำคาญอีนี่
อันรุ่นราวคราวฉันนั้นอยู่ในขั้นมิดเดิลเวท
วันนี้ยืนขึ้น stage ต้องปล่อยที่เด็ดให้สะเดาอะ
ฉันคว้านวมสวมมือแล้วเดินถือเข้าไปใส่
เฮ้ย เป็นไงก็เป็นไปฉันได้ใหญ่ก็ได้ยาวอะ
นักนาอย่างเจ้าเรารู้แกจะสู้สักกี่ประเดี๋ยว
เสียงหวานมากเลย
เฮ้ยโดนฉัน
ไม่ใช่เธอนู่น ชมเด็ก ชมเด็กไม่ได้ชมเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้
เออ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 
เป็นไรเป็นไร
เออ
งานหน้าไม่ได้เฮียนี่มาอีกนะ
จะ
มันไม่เคยมองหนูเป็นคนดีเลย
ไม่เอาตังค์ไม่อะไรเอามาไม่เอาตังค์ฮะ
เมื่อกี้คิดค่าน้ำมัน
ฮะ
เมื่อกี้คิดค่าน้ำมัน
ไม่ไอ้ไอ้นี่ไม่เมียน้อยมันมันเอาคนละร้อยเมียร้อยคนร้อยหนึ่งมือหลวงร้อยหนึ่ง
งานหน้าไม่เอาตังค์
เออ
อันรุ่นราวคราวฉันนั้นอยู่ในขั้นมิดเดิลเวท
วันนี้ยืนขึ้น stage ต้องไปที่เด็ดให้สะเดาอะ
ฉันคว้านวมสวมมือแล้วเดินถือเข้าไปใส่
เฮ้ย เป็นไงก็เป็นไปฉันได้ใหญ่ก็ได้ยาวอะ
นักนาอย่างเจ้าเรารู้แกจะสู้สักกี่ประเดี๋ยว
โดนชักชกสาดก็ฉาดเดียวเดียวหน้าเขียวตาขาว
เดี๋ยวก็ยืนพิงเชือกยืนตาเหลือกตาพอง
เฮ้ย พอฉันเปิดได้เห็นหนังท้อง
ตาเหลือก นั่น
แล้วแกก็ต้องแพ้ฟาวอะ
ฉันยกศอกขึ้นมาสับ
โถ่เอ้ย เอาขจับไป เดี๋ยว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 ตาลายเลย
โอ้โหอะไรล่ะคะชกมวยอะไรมาเปิดกระจงกระจับชก
เออนักมวยแล้วเปิดหนังทอง
ต่อยตุ้มเลย
นี่เดี๋ยวเขาว่าเราสู้มันไม่ได้หรอกมันเป็นผู้ชายเปิดให้มันดูดูนิดเปิดนี่หน่อยพอมันเผลอปุ๊บเอากระจับครอบปากแม่งเลย
ค่ะ โอ้ยน็อกเลย
เอาน็อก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 ด้วยกระจับ
น็อกด้วยหมัด
เออกระดูไม่เห็นไหมหมาดูดูเขายังเอาครอบปากเลย
ไอ้บ้าจะมาตะกร้อไม่จะกระจับ
นั่นแหละมันคือกันตะกร้อกับกระจับเนี่ยมันสวมมันก็คือกัน
เหรอ
ฉันยกศอกขึ้นมาสับ
เอากาแฟแล้วเปิดกระจับให้มันดู
ประเดี๋ยวก็ยืนปากจู
ยกมือชูว่าไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวก็แย่แพ้ลูกไม้ลงนอนหงายเหงื่อโชก
แหมพอฉันเปิดได้เห็นที่โคกโคกมันนอนกระดกปลายเข่าอ่ะ
พอได้โอกาสฉันฟันศอก
สิง
ลงไปที่ศอกปล คะ
แล้วฉันเลยเปิดปากอ่างแล้วเรียกมานั่งเรียกเรา
โอ้โห ชิบหายแล้ว เล่นอย่างนี้ท่านเลยดิ
แล้วแก้วพี่จะตัดมือกับพี่ก็มาถ้าไม่มีกับพี่ก็มาจะเรียกจะบอกว่า
โหลไปแล้วเหรอ?